อ่าเก็บพริกกะเหรี่ยง นะเก็บพริกกะเหรี่ยงครับผักสวนครัวหน้าบ้าน เออ นี่ต้นหนึ่งอันนั้นอันนั้นต้นหนึ่งนั่น นะ ปูนปลาบักฮุง กำลังสิเป็นหน่วย นี่ครับต้นหนึ่ง เก็บเมื่อกี้เนี่ย ไปเฮ็ดอ้อมเลยบัดนี้อ้อมหนองงัว นี่ต้นสองนี่ต้นสาม ต้นสี่อยู่ข้างบ้าน เก็บพริกกัน โอ้ยเก็บพริกได้ได้หยอดพร้อมให้เนี่ย นี่อ้อมใส่กัน อ้อมหนองงัว กล้วยกล้วย กล้วยนะมะละกอแขกดำ กล้วยนาค ฝนตกแซงแซะแซงแซะมื้อนี้ตั้งแต่เช้าเลย แต่ตีสามตีสี่ นี่อะโวคาโดอะโวคาโดสละละ นะ มะขามมะม่วง